ตลาดเบิร์ดคลองถมราชบุรีนะครับท่านผู้ชม วันนี้มาอยู่ที่ ถนนเส้นที่จะไปทาง บิ๊กซีราชบุรีนะครับนี่ตลาดเบิร์ดคลองถมนะครับ วันนี้มาเดินตลาดเบิร์ดคลองถมนะครับ ตอนเย็นๆประมาณ4 โมง 4 โมง 5 โมงนะ แดดร่มลมตกนะครับ แนะนำอีกหนึ่งตลาดนะครับ เป็นตลาดนัดมือสองที่ใหญ่มากนะ แล้วของมือสองก็จะขายอยู่ริมๆฝั่งนี้ด้วย แล้วก็ด้านหลังนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นของกินของใช้เสื้อผ้ามือสองนะครับ ตลาดนี้มีวันพุธกับวัน เสาร์นะครับ วันพุธกับวันเสาร์ ซึ่งวันนี้ผมมาก็เป็นวันเสาร์นะครับท่านผู้ชม ก็เสื้อผ้ามือสองนะครับ ที่เคยมารีวิวไว้ ตัวละ10 บาทนะครับ ตัวละ10 บาทตอนนั้นนะ เห็นมี FC บางคนบอกว่า มันพุธมันจะขายอีกราคาหนึ่งนะครับ จะไม่ได้ขายแบบ ราคาถูกทุกวันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็น คลองถมนะครับ ส่วนที่เป็นคลองถมของ ตลาดเบิร์ดนะครับเนี่ยเครื่องเสียงก็มีนะครับ ตู้ลำโพงเก่ามือสอง ของเก่าต่างๆก็เอามาขายกันนะครับ เป็น อีกหนึ่งอาชีพนะครับ ที่ไม่ควรมองข้ามนะ ผมก็ไปหลายตลาดมากๆนะครับท่านผู้ชมก็วันนี้มา แนะนำอีกหนึ่งตลาดนะครับ อยู่ที่ ราชบุรีนะครับ ตลาดเบิร์ดตรง ตลาดเบิร์ดคลองถมราชบุรีนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมอาจจะเก็บภาพนิดนึงนะ อย่างพวกนี้มันก็จะเป็นพวก มีดพร้าเลื่อยยังมีเลย จักรหัวจักรก็มีนะครับ นี่อันนี้คือของเก่าจริงๆนะมีพัดลม ตลาดเบิร์ดคลองถมผมก็ไม่ค่อยได้มานะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันตรงกับวัน เสาร์แล้วก็วันพุธนะครับ ส่วนมากก็ถ้าไปไม่ใช่วันหยุดก็จะไม่ได้มานะ ต้องเป็นวันหยุดจริงๆนะครับถึงจะได้มา นี่ ยางรถมอเตอร์ไซค์ ยางรถยนต์ พัดลมตู้เย็นมือสองยังมีเลย อะไรรถมอเตอร์ไซค์นี่ที่นี่ก็ เยอะนะครับนะเยอะมาก เขาเหมามานะเขาไปเหมามาครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไปลักที่ไหนมา นี่เครื่องมือช่าง ตลาด กลางบางแก้วก็เยอะนะครับ เครื่องมือช่างนะครับ ก็แนะนำอีกหนึ่งตลาดนะครับ แต่วันนี้เราเดินที่ตลาดนัด ตลาดเบิร์ดคลองถมราชบุรีนะครับราชบุรีวันพุธนะครับวันพุธ
นะครับ ทับเส้นมาที่นี่ครับเราพร้อมที่จะบริการให้ท่าน
เครื่องเสียงก็มี
ฟรีครับพี่น้องทุกท่านครับเรียนเชิญครับ ใครที่ปวดหลังปวดเอวปวดลงสะโพกลงก้นกบนี่ชาไปที่เท้านะครับมีอาการแบบนี้มาเลยครับนะมาเลยครับใครที่มีอาการยกแขนไม่ขึ้นพังผืดติดร้าวไปถึงแผ่นหลังกินยากี่ครั้งกี่ครั้งไม่หาย
เป็นบางตัวนะครับ ก็มีทั้งของแท้ของเทียมนะครับ
มา น้ำมันสมุนไพรฟ้าประทาน
เยอะเลยนะครับ
ช่วยท่านได้ครับ
เครื่องดนตรีก็มี
มาครับเชิญครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
ของยามาฮ่าคาซิโอ
ใครโดนแมลงพิษสัตว์กัดต่อย ใคร
กีตาร์
โดนแมลงพิษสัตว์กัดต่อยนะครับนะฮะน้ำมันสมุนไพรดมซึ่งก็บรรเทาอาการ
รองเท้าคู่ละ50 บาทนะครับจากโรงงาน
แพ้ไซนัส ดวงจมูก
ก็เป็นรองเท้ายางนะครับนี่
โรคสะเก็ดเงินไฟลาม แล้วก็เชื้อรา
เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปทางนี้นะครับ
สวัสด์แล้วก็เริมและอากาศต่างๆเหล่านี้ครับน้ำมันสมุนไพร
เดี๋ยวเข้าไปเดินริมสุดนะครับผมก็จะเดินไปยาวๆตัดคลิปสั้นๆไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม
แก้ขัด เรามีไว้ป้องกันกันครับ สนใจสอบถามกันได้ครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นของกินนะ
สนใจสอบถามกันได้เลยครับ
นี่ตลาดสดจะอยู่ตรงกลาง
ใจ
ตลาดเบิร์ดนี่เขาจะจัดเป็นโซนก็คือของเก่านี่จะอยู่รอบนอกนะครับ แล้วของสดของกินของใช้ผักสดต่างๆก็อยู่ตรงกลางนะครับนี่ เพราะฉะนั้นเวลาเดินเราต้องเดินรอบๆนะครับ อยู่ตรงกลางจะไม่มีของเก่านะครับและส่วนนี้ก็จะเป็นของกินนะ แล้วก็จะเป็นของมือ ใหม่ค่อนข้างใหม่ก็คือมีที่วางแบบนี้นะ มีชั้นวางเอาพูดง่ายๆนะครับแล้วก็จะมีปูกับพื้นนะครับ นี่ฝั่งนี้จะเป็นของกินนะ นี่อย่างพวกนี้ก็จะเป็นของที่ค่อนข้างจะ เป็นมือหนึ่งนะ แล้วเขาก็จะวางบนชั้นแบบนี้นะครับ ครับนี่ ส่วนเสื้อผ้ามือสองนะครับราคา10 บาท20 บาทก็จะขายอยู่ตรงกลางนะครับ ก็ตามเกรดนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่า10 บาทนี่จะดีหรูเลิศอลังการนะครับ นี่ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วน ของกินนะครับฝั่งนี้ ถ้าฝั่งนี้ก็จะเป็นของแบกกับคืนก็จะมีอยู่ด้านนอกอีกที่หนึ่งนะครับอยู่ฝั่งโน้นนะ นี่พวกค้อนปอน โอ้ อันนี้เก่าจริงเลย อันนี้ก็จะเป็นของที่เขาวางตามชั้นนะครับ อาจจะยังเป็นมือหนึ่งอยู่นะ ตัวละ20 บาทนะ ไม่รู้อันไหนอะปลาหรือเปล่า เนี่ยครับนี่ ส่วนที่เป็นเสื้อผ้านะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ10 บาทวันนี้เขาจะลดจากราคาวันพุธขายประมาณ30นะครับ เนี่ยเสื้อตรงนี้ขาย30 บาทนะครับเสื้อราคาถูก แล้ววันธรรมดาเขาจะลดลงโอ้ยวันพุธเขาจะลดลงโอ้ยวันเสาร์จะลดลงเป็นมันตัว10 บาท10 บาท20 บาทนะครับ ก็จะถูกลงนะครับท่านผู้ชมก็ต้องมาดูให้ถูกวันนะ ถ้ามาวันปกติก็จะแพงหน่อยนะครับมีคนบอกว่า ถ้ามาไม่ตรงวันนี้ก็จะแพงหน่อยนะ ไปเดี๋ยวเราไปเดินข้างนอกกันแล้วกันนะครับ กันอย่างนี้เลยนะครับมือสองของเก่านะครับ ก็เป็นความสุขของแต่ละบุคคลนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศการ ซื้อของท่าน ผู้บริโภคที่อาจจะมีรายได้ไม่มากนะครับและต้องการของราคาไม่แพงนะครับอันนี้ ผมไม่รู้ว่าคู่เท่าไหร่นะ20หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย <laughs> รองเท้านะครับ ก็เลือกกันอย่างนี้เลยนะครับแบกับพื้นอย่างนี้เลยนะครับอันนี้เป็นตลาดเบิร์ดคลองถมราชบุรีนะครับ ผมมาในวันเสาร์นะครับท่านผู้ชมอาจจะมีวันพุธหรือเปล่า อีกวันหนึ่งนะผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้ก็จะเป็น ตรงที่อยู่ติดกับถนน เส้นที่จะมาบิ๊กซี ราชบุรีนะครับผม เนี่ย พวกนี้มันก็จะเป็นเหมือน โกดังญี่ปุ่นที่เขาไปเหมามาหรือเปล่านะครับนะ เนี่ย คนรื้อกันอย่างนี้เลยนะครับ มันก็จะเป็นพวกประมาณว่า บรรจุภัณฑ์มันไม่ดีนะครับ จะขายในราคาที่ไม่แพงมากนะครับนี่ คนซื้อเยอะเลยนะครับนี่บรรยากาศประมาณ 4 โมงกว่าๆนะครับ ก็ยังร้อนอยู่นะครับท่านผู้ชมตลาด เบิร์ดคลองถมราชบุรีนะครับ เนี่ยเครื่องสำอางแบบนี้นะ นี่ รื้อกัน สนุกสนานไปเลยนะใครรื้อได้ของดีก็ได้ของดีไปนะครับ ราคาไม่แพงนะครับท่านผู้ชมนี่ ก็แนะนำอีกหนึ่งตลาดนะครับตลาดนี้ผมมาไม่ค่อยบ่อยนะเพราะว่าจะตรงกับวันพุธกับวันเสาร์นะครับซึ่ง ผมไม่ค่อยได้หยุดงานนะครับท่านผู้ชม หมดแล้วหมดเลยนะเดี๋ยวผมไปดูนิดนึง นี่ ขอเดินเข้ามานิดนึงนะครับ มีทั้งของเล่นของใช้ต่างๆนะครับ มีอะไรรื้อเอาค้นเอานะ ถูกบ้างแต่ส่วนมากก็จะถูกนั่นแหละครับ นะครับ บรรยากาศโดยรวมนะครับวันนี้คึกคักน่าดูเลย ไปเดินเข้าข้างในนะครับ ตลาดนี้มันจะมีตรงกลางก็จะเป็นตลาดเสื้อผ้ามือสองนะครับ ซึ่งผมเคยลงคลิปไปนะครับมีตลาดเสื้อผ้าที่ตัวละ10 บาทนะครับท่านผู้ชม10 บาท20 บาทนะครับซึ่งวันพุธจะไม่ใช่ราคา10 บาทนะครับเท่าที่ดูจาก FC เขาแจ้งบอกมานะครับ ก็จะเป็นราคาอีกราคาหนึ่งแต่ว่า ตัวละ10 บาทนี้ก็จะขายเฉพาะวันเสาร์นะครับ นะอันนี้ก็แจ้งท่านผู้ชมก่อนนะครับเดี๋ยวผมค่อยเดินไปดูทีหลังนะครับวันนี้เดินรอบๆก่อน เพราะว่าตรงกลางก็จะเป็นของใช้ต่างๆแล้วก็เป็นพวกเสื้อผ้านะครับของกินนะ เราด้านข้างก็จะเป็นตลาดคลองถมนะตลาดเบิร์ดคลองถมอันนี้ก็จะเป็น บรรจุภัณฑ์ มันไม่ค่อยดีนะเขาก็จะมาขายถูกลงนะครับ ขาย10 30 40นะครับ20 บาท3ชิ้น50ก็มีนะ ขายราคาไม่แพงนะครับ ขายราคาถูกนะครับ50 40 50นะครับอันนี้ก็จะเป็น ประเภท ของที่มัน บรรจุภัณฑ์มันไม่ค่อยดีนะครับ ก็จะขายถูกนะครับนี่ บรรยากาศคึกคักนะครับ ลือกันนะครับคนชอบลือก็จะมีความสุขกับการลือนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเดินก็ไปเรื่อยๆนะ ตลาดนี้ของเก่าแล้วก็พวกอะไรรถมอเตอร์ไซค์นี่เยอะมาก เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านข้างหน้าข้างหลังนะครับ เนี่ยเครื่องเสียงใหม่ๆทีวีก็มี เป็นประเภทเครื่องเสียงก็มีนะครับ ยางอะไรต่างๆ อันนี้ก็อยู่ริมถนนนะครับริมถนน ถนนที่จะไปทาง กรุงเทพนะครับเส้นนี้ ทางนี้นะครับไปกรุงเทพนะฝั่งนี้นะเข้ากรุงเทพฝั่งนี้ นะครับ4 โมงนะครับตอนนี้4 โมงกว่าๆจะ5 โมง ก็ยังไม่ถึงนะครับ4 โมง 4 โมง 10 กว่านาที ยังไม่ถึงครึ่งนะครับนี่อะไรรถมอเตอร์ไซค์นะประเภทโช้ค ประเภทล้อเดี๋ยวด้านหลังเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตลาดเบิร์ดคลองถมราชบุรีก็จะมีวันพุธกับวันเสาร์นะครับ วันอื่นผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็ให้มาเดินกันแล้วกันนะครับวันพุธก็จะ ของเสื้อผ้าก็จะเป็น ประมาณราคาแพงนิดนึงนะ แต่ว่าถ้าเป็นวันเสาร์นะครับก็ตัวละ10 บาทนะครับท่านผู้ชม ตลาดเบิร์ดคลองถมราชบุรีครับแนะนำตลาดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่อยู่ทาง นครปฐมทาง ราชบุรีนะครับ นี่เป็น พัดลม เป็นพัดลมนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นของเก่านะ ของใหม่ก็มีบ้างเล็กน้อยนะช้อนนี่น่าซื้อไว้ มัดเท่าไหร่วะเนี่ย ช้อนส้อมมัดเท่าไหร่เนี่ย มัดยังไงเนี่ย มัดเท่าไหร่ช้อนส้อม ไป เดินไปนะครับ มีช้อนส้อมขายด้วยช้อนธรรมดาก็ขาย นะครับ นี่ อันนี้ประเภท อะไหล่รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่ เขาลื้อกันมัน บรรจุภัณฑ์มันไม่ค่อยดีนะ เป็นพัดลมดูดน่าซื้อไว้ ซื้อไปทำพัดลมดูดดีไหมเนี่ยพัดลมดูด ไม่รู้ติดเปล่าตัวเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวมาดู นะครับ เครื่องมือช่างอะไร เครื่องมือช่างต่างๆเครื่องมือการเกษตร ที่นี่ก็เยอะนะครับเนี่ยแล้วก็มีตลาดพระอยู่ตรงกลางด้วยนะครับนะสำหรับท่านใดที่อยากมาเดิน ส่องพระนะที่นี่ก็มีตลาดพระนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับท่านผู้ชม เป็นตลาด พระเครื่องนะครับตลาดพระเครื่อง แต่ผมก็อาจจะไม่ได้ไปเดินนะครับ เพราะว่าตรงนั้นก็เป็นส่วนของพระเครื่องเขาเลยนะผมอาจจะไม่ได้ไปเดินนะครับ นี่ พวก นี่ก็เป็นส่วนแรกนะครับ ด้านในครับด้านในเสื้อผ้าเดี๋ยว เข้าไปดูกันนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ยังอยู่บนชั้นอยู่นะครับ ส่วนบนชั้นนี้ก็จะประมาณว่ากลางเก่ากลางใหม่นะผมเท่าที่ผมดูนะใหม่เลยก็มี เก่าเลยก็มีแต่ว่าเขาไม่ได้ปูกับพื้นนะครับ ก็จะแบ่งโซนกันออกไปนะครับก็คือ โซนที่เป็น ของทั่วๆไปก็จะแบบ เหมือนทำชั้นไว้อย่างนี้นะ เนี่ย เดี๋ยวผมจะพาเดินดูเสื้อผ้าด้วยนะครับวันนี้ โอ้เป็ดไก่เป็ดก็มี ตลาดนกหนูมีหมด เดี๋ยวค่อยดูกันไปยาวๆนะครับตลาดเสื้อผ้าเดี๋ยวผมพาเดินดูอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้ทำคลิปสั้นนะ นี่เครื่องมือช่างอะไรช่างนะ ก็ถือว่าเป็นมือสองเลยนะมือหนึ่งก็มี นี่ เพศอะไรรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่ตลาด กลางบางแก้วก็เยอะนะ ที่นี่ก็เยอะนะครับเครื่องอะไรรถมอเตอร์ไซค์อะไรรถยนต์เนี่ย ก็ถือว่าเป็นแหล่งเหมือนกันนะครับที่นี่ ถ้าอยากได้พวกอะไรเนี่ยให้มาเดินเลยตลาดเบิร์ด ผมว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อะไรรถมอเตอร์ไซค์นะครับอันนี้นะครับ โอ้โหเยอะเยอะเยอะมากเลยครับนี่ ในซอยนี้มันก็มีด้วยนะเดี๋ยวผมเดินเข้าไปอีกทีนึง เดี๋ยวค่อยเดินเข้าไปนะครับ ซอยนี้ วันนี้จะพยายามพาเดินให้ทั่วๆนะครับวันนี้ไม่ต้องกลัวฝน มาช่วงหน้าหนาวนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแหล่งที่เราจะมาหาซื้ออะไร รถมอเตอร์ไซค์ได้เลยนะครับตลาดเบิร์ดคลองถมราชบุรีนะครับ วันเสาร์นะครับวันเสาร์นะครับท่านผู้ชมนี่ อะไรยาง อะไร ทุกอย่างอ่ะเนี่ยของรถมอเตอร์ไซค์เลยเนี่ย เดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้หน่อย โอเคครับ ไปเราเดินออกทางนี้ เดี๋ยวค่อยมาเดินรอบนี้เดินรอบนี้ก่อนนะครับ นี่ถ้าเดินออกมาข้างนอกตรงนี้นะครับตรงนี้ท่านผู้ชม ตรงนี้ถือว่าเป็นด้านหลังนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นไหมตามทางนะครับจะยาวไปถึงโน่นเลย นะอันนี้คือแบกับพื้นเลยนะอาจจะมีขึ้นชั้นบ้างแต่ว่า ส่วนมากจะเป็นแนวแบกับพื้นนะนี่ ยาวถึงโน่นนะครับ เนี่ยวันนี้เราเดินกันยาวๆ ไป เริ่มตั้งแต่ต้นเลยดีกว่านะครับ ฝั่งนี้ก็จะอยู่ด้านนอกนะฝั่งนี้จะอยู่ด้านนอก เนี่ย ของเก่าสารพัดของเก่านะครับ อยากมาเดินหาของที่มันไม่ค่อยเจอของหายากๆนะครับนี่ลำโพง นี่ของเก่าหายากต้องมาตลาดเบิร์ดคลองถมนะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับวันนี้วันเสาร์นะครับ มาเดินซื้อได้ อันนี้มันเครื่องอะไรครับ
เครื่องโรแท็ก
อ๋อ เป็นเครื่อง
ของหายากครับพี่ตังหายาก
อ๋อเหรอเดี๋ยวขอถ่ายป้ายเขาดูหน่อย
ได้
นี่ใครอยากได้ดิ มัน
4,000 บาท
อ๋อ4,000มันคือเครื่องอะไรเครื่องเรือหรือเครื่องอะไร
ติดแล้วครับ เครื่องเรือครับ
อ๋อเครื่องเรือ
เครื่องเรือเครื่องดันน้ำได้หมด
อ๋อนี่
ถูกที่สุดแล้วครับติดด้วยติดทั้งคู่นะติดเลย
<laughs> อ๋อ นี่
เอาไปชนน้ำชนอะไรได้เลย
มาใครอยากได้เครื่องเรือเนี่ย ของมียี่ห้อด้วยเนี่ย
มียี่ห้อครับ
3,500 4,000เองเนี่ย
เนี่ยดูของยี่ห้อมัน
เดี๋ยวขอให้เขาดูหน่อย พวกชอบดี
โปรโมทหน่อย
มาได้เลยนะครับตลา
มาได้เลยที่เบอร์ชม
ดเบิร์ดคลองถมราชบุรีนะ วันเสาร์นะครับวันนี้วันเสาร์นะครับท่านผู้ชมนะครึ่ง
เสาร์กับพุธ
อ๋อมาทุกเสาร์พุธเลยเหรอ
เสาร์กับพุธครับ
นี่จำหน้าพ่อค้าไว้เลยนะเนี่ย <laughs> เสาร์กับพุธนะครับมาดูได้ ขอโทษครับ ไม่ได้ดูหลัง รถจะเฉี่ยวตูดเอาละ นะครับวันเสาร์กับวันพุธนะครับตลาดนี้ก็จะมี ช่วงเย็นๆ นะครับของเก่ามือสองอะไรเครื่องมือช่าง ของเก่าหายากนะครับ ผมร้อนนะเนี่ยขนาดประมาณ 4:30นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ ก็ถือว่า แดดร่มลมตกแล้วแต่มันยังร้อนอยู่เลย เนี่ย เครื่องมือช่างต่างๆนะครับ เครื่องเรือก็ยังมีเลย นะ นี่ ก็มาดูนะบางตัวมันไม่ได้พังนะแต่มันเก่าอะครับเนี่ย มันไม่ได้พังนะแต่มันเก่า ขายถูกขายไม่แพง เนี่ยครับ ตลาดเบิร์ดคลองถมราชบุรีนะครับโอ้อันนี้หัวอะไรวะ หัวมันเลือดเปล่าหัวมันเลือด โอ้หัวใหญ่เลย นี่ มอเตอร์อะไรเนี่ย นี่หม้องานวัดก็มีนะ <laughs> ถ้า อันใดเป็นสายช่างก็น่าจะดีเลย นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับท่านชอบของเก่ามือสองนะครับตลาดเบิร์ดคลองถมราชบุรีนะครับ เครื่องตัดหญ้า เครื่องตัด เลื่อยไฟฟ้า นี่ มอเตอร์เครื่องตัดหญ้านะ เครื่องพ่นยายังมีเลยตรงนั้นนะ รถโอ้ มันก็ยังติดอยู่นะ ยังถือว่าใช้ได้อยู่เลย <laughs> ยังหมุนอยู่เลย <laughs> ดู โอ้
แต่ตัวราคาไม่เท่ากัน
นี่เห็นไหม
ไหนฮะวันนั้น800
เครื่องตัดเครื่องเจียร์
ค่ามันตัวนี้1,000ทำไม่อันนี้เดิมนี่งานเดิม นี่2 3 4ตัวนี่งานเดิมนี่งานซ่อม การเก็บตัวลูกปืนเป็นถึงไซส์เงี้ย จะพังหน่อยนี่งานเดิม
งานเดิมนะครับ
นะงานเดิมหมายว่าไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยใช่ยัง ไอ้ปลั๊กนี่ธรรมดาปกติแต่เครื่องในเดิมหมดนะเรื่องลูกปืนอะไรเดิม
เสียมจอบก็มีนะ โอ้ร้อนมากท่านผู้ชมขนาดประมาณ4 โมงกว่านะ เดี๋ยวผมจะมาเดินย้อนอีกรอบหนึ่งนะครับค่ำๆหน่อยให้มันแดดร่มลมตกกว่านี้ก่อนตอนนี้ประมาณ4 โมงครึ่งนะครับ อันนี้เราเดินอยู่รอบ ริมนอกนะครับนี่ก็คือว่า เป็นขายแบกกับพื้นแบบนี้เลย ก็มีทั้งมีหลังคาแล้วก็ไม่มีหลังคานะครับ อะไรรถมอเตอร์ไซค์เครื่องมือช่างของเก่าต่างๆนะครับก็ รับชมกันไปยาวๆนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเดินย้อน มาฝั่งนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเดินฝั่งนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมาเข้ามาในซอยเล็กๆซอยน้อยตามนี้นะครับ ออกมาตามซอยนี้นะครับก็จะมีซอยเล็กซอยน้อยอยู่ด้านในนี้ มันเยอะนะตลาดนี้นะแต่ส่วนมากก็จะอยู่ด้านหลังอะ ด้านหลังแล้วก็ริมสุดนะครับ ตลาดนี้ก็มีวันพุธกับวันเสาร์นะครับท่านผู้ชม